ครับ สวัสดีครับ FC มื้อนี้พามาชมการแกะงานครับ ช่วงเช้าไปทำบุญกฐินนะครับ ครับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับ มาแกะงานป้ายนะครับ ต่อจากงานเดิมที่ยังพันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมแกะไม้ตะเคียนนะครับไม้ลูกค้า เป็นป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับผม เป็นไม้ตะเคียนทองนะครับผม อันนี้แกะด้วยเครื่อง CNC นะครับผม ระบบการทำงานระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้โปรแกรมมาตร3นะครับ ที่ใช้ control เครื่องนะครับผม กำลังเดินเครื่องแกะเลยนะครับผม ตอนนี้แกะแบบตัวนูนนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นตัวอักษรก่อนนะครับ ค่อยกัดพื้นข้างนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็แกะงานโฟม อันนี้เป็นป้ายโฟมร้านนัทสตูดิโอนะครับผม เป็นลูกค้าประจำนะครับผมก็เลยแกะ ท่านใดสนใจงานแต่งงานวิวาห์งานฉากพิธีมงคล นะครับ ต่างๆนะครับ ก็มาที่ร้านนัทสตูดิโอนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกัดงานนะครับ ตอนนี้ตัดตัวอักษรนะครับ ที่ทำด้วยโฟมนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง ที่ร้านต้นกระแพงดีไซน์เบอร์โทร 062 398 9441 ครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับผม นะครับวันนี้ก็กัดงาน รับทำงานป้ายทุกชนิดนะครับ งานโฟมงาน ตัดแผ่นพาร์ทวูดงานแกะสลักไม้ นะครับ ยกเว้นป้ายไวนิลนะครับที่ไม่ได้ทำนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ